ในแต่ละปีมีผู้คนทั่วโลกมากกว่า หนึ่งล้านคน เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากความประมาทในการขับขี่ และจะดีกว่าไหม หากคุณหลีกเลี่ยงเจ็ดอันดับเส้นทางสุดอันตรายเหล่านี้ อันดับที่เจ็ด ถนนแอตแลนติกโอเชียน ประเทศนอร์เวย์ ถนนแอตแลนติกโอเชียน เป็นเส้นทางที่เชื่อมเมืองใหญ่สองเมือง คือเมืองไอดี กับเมืองแอฟลอย ซึ่งตัดผ่านเกาะเล็กๆถึง สิบเจ็ด เกาะ ทำให้ถนนสายนี้เป็นหนึ่งในถนนที่สวยงามที่สุดในโลก และถูกจัดให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอีกด้วย แต่ความอันตรายของเส้นทางนี้คือ คลื่นที่โถมเข้ามาที่ถนนอย่างรุนแรงจากข้างทาง ซึ่งอาจทำให้รถเสียหลักตกลงไปในทะเลได้ อันดับที่หก ถนนพัสเซจดูกัว ประเทศฝรั่งเศส ถนนพัสเซจดูกัว มีชื่อเล่นว่าถนนน้ำขึ้นน้ำลง เนื่องจากถนนเส้นนี้พาดผ่านทะเล เป็นระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร เมื่อน้ำขึ้น ถนนเส้นนี้จะจมอยู่ใต้น้ำทะเลลึกถึง สี่ เมตร ทำให้ทุกปีมีผู้สัญจรที่ถูกน้ำทะเลท่วมก่อนจะข้ามฝั่งไปได้ เนื่องจากน้ำขึ้นเร็วกว่าปกติ ทำให้ต้องติดอยู่ระหว่างทาง ทางการฝรั่งเศสจึงได้สร้างแท่นให้คนสามารถขึ้นไปรอน้ำลงได้ตลอดเส้นทาง เพื่อรอหน่วยกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือ แต่แน่นอนว่ารถยนต์ที่ถูกน้ำทะเลท่วมถึง สี่ เมตร ไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีก อันดับที่ห้า สะพานอิชิมะโอฮาชิ ประเทศญี่ปุ่น สะพานอิชิมะโอฮาชิ เชื่อมต่อระหว่างเมืองมัตสึเอะและเมืองซาคาอิมินาโตะ เพื่อข้ามผ่านทะเลสาบนาคาอุมิ สะพานแห่งนี้มีชื่อเล่นว่าสะพานรถไฟเหาะ เนื่องจากมีความชันมากถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชันมากกว่าสะพานทั่วๆไปถึงกว่า สอง เท่า เพื่อให้เรือขนาดใหญ่สามารถลอดใต้สะพานแห่งนี้ไปได้ อันดับที่สี่ ถนนโซจิลา ประเทศอินเดีย ถนนโซจิลา เป็นถนนดินลูกรังที่เชื่อมระหว่างทะเลทรายลาดักกับหุบเขาแคชเมียร์ มีความยาวประมาณ เก้า กิโลเมตร ด้วยความสูงกว่า สามพัน เมตร บวกกับเส้นทางที่แคบและคดเคี้ยว ทำให้หากพลาดแม้แต่นิดเดียว รถก็จะลื่นตกจากหน้าผา นอกจากนี้แล้วยังมีทั้งหินที่ตกจากผาสูงข้างทาง และฝูงแกะที่มักกีดขวางเส้นทางจราจรอีกด้วย และเนื่องจากถนนที่แคบมาก จึงไม่สามารถกลับรถได้ ทำให้รถที่อยู่บนเส้นทางต้องรอความช่วยเหลือเพื่อเคลียร์สิ่งกีดขวาง ในปี สองพันเก้า มีรถประจำทางประสบอุบัติเหตุ เนื่องจากถนนลื่น ทำให้รถตกจากหน้าผาลงไปหลายร้อยเมตร ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบเอ็ด ราย อันดับที่สาม ถนนกระดังลา ประเทศอินเดีย ถนนกระดังลาได้รับการบันทึกว่าเป็นถนนที่มีความสูงมากที่สุดในโลก โดย National Geographic และ Guinness World Record โดยมีความสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบ ฟุต ซึ่งสูงมากกว่าดอยอินทนนท์ถึงสองเท่า ทำให้อากาศด้านบนเบาบางมาก จนอาจทำให้หมดสติได้ และมีลมพายุหิมะที่รุนแรง ทำให้มีหิมะท่วมสูง ปิดพื้นผิวถนนอยู่บ่อยครั้ง ส่งผลให้รถเกิดการไถลได้ ในปี สองพันสิบเก้า มีรถบรรทุกพลัดตกจากหน้าผา เนื่องจากถูกหิมะถล่มใส่ ส่งผลให้รถถูกฝังอยู่ในหิมะลึกกว่า หก เมตร แล้วเจอผู้เสียชีวิตในรถ ห้า ราย และยังสูญหายอีกกว่า ห้า ราย อันดับที่สอง ถนนโคลิมา ประเทศรัสเซีย ถนนโคลิมา หรือฉายา ถนนโครงกระดูก มีที่มาจากศพของนักโทษแรงงานที่ตายในระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งถูกฝังอยู่ใต้ถนนเส้นนี้ ถนนโคลิมา เป็นเส้นทางที่ตัดผ่านจุดที่มีอุณหภูมิหนาวเย็นที่สุดในโลก นั่นคือ ลบหกสิบสอง องศาเซลเซียส ทำให้มันเป็นเส้นทางที่มีหิมะมากที่สุด และยังตัดผ่านทะเลสาบที่แข็งตัวเป็นน้ำแข็งอีกด้วย ซึ่งถ้าหากน้ำแข็งไม่หนาพอ อาจทำให้แผ่นน้ำแข็งแตก ทำให้รถร่วงลงไปในน้ำที่หนาวเย็นได้ เนื่องจากความหนาวเย็นตลอดเส้นทาง ทำให้มีการปรากฏตัวของหมีขั้วโลกที่ดุร้ายอีกด้วย นอกจากนี้ในบางจุดของถนนโคลิมาที่มีฝนตก ถนนจะเปลี่ยนสภาพเป็นดินโคลน ที่ดูดรถทุกชนิดลงไป ทำให้ไม่สามารถสัญจรได้ และต้องรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานเป็นเวลาหลายชั่วโมง อันดับที่หนึ่ง ถนนยุนกัส ประเทศโบลิเวีย ถนนยุนกัส หรือถนนแห่งความตาย เป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างเมืองโคโลโค และเมืองลาปาส เป็นระยะทางยาวกว่า หกสิบ กิโลเมตร ฉายาถนนแห่งความตายมาจากการที่ถนนเส้นนี้แคบมาก จนรถยนต์ไม่สามารถขับสวนกันได้ ทั้งยังมีความชัน บวกกับเส้นทางที่โค้งหักศอกหลายจุด ทำให้ในแต่ละปีมีผู้ขับขี่ประสบอุบัติเหตุออกนอกเส้นทาง และตกจากหน้าผาที่สูงหลายพันเมตร เสียชีวิตไปกว่า สามร้อย คนต่อปี แล้วในประสบการณ์ของทุกท่าน ท่านคิดว่าถนนเส้นไหนอันตรายที่สุด สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลย แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพราะผมมีคลิปดีๆรอทุกท่านอีกเพียบ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ